ได้แล้วนี่เสร็จแล้วเพื่อนๆดู อาหารจานนี้ ดูเอาเอ้ยอาหารมื้อนี้นะคะไม่ใช่จานนี้ มีอะไรมั่งที่ไม่ใช่ ของเรา นะ มีอะไรมั่งที่ไม่ใช่จากสวนเราเอาปากกามาวงดูสิ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเข้าสวน มาเก็บไข่มาขุดมันฝรั่งแล้วก็หาอาหารให้กระต่ายนะคะ แฟนยายเขาจะกินเฟรนช์ฟรายกับ ไข่ดาววันนี้ อาหารจากสวน แต่ก่อนอื่นต้องหาอาหารให้กระต่ายก่อน เอาไว้ให้ตอนเย็นเนาะ เมื่อวานก็รดน้ำนะดูมันร้อนเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอถอนเอาแถวนี้แหละ หาอาหารให้กระต่ายก่อน ดูถั่วยายดู ออกดอก จะร่วงหมดหรือเปล่าเนี่ย ถั่วไทยล่ะ ถั่วไทยยังไม่ออกดอกเลยถั่วไทย มี FC บอกว่าให้ยายเด็ดยอด ไม่ได้เด็ดเลยไม่กล้าเด็ด <laughs> ไม่กล้าเด็ด ยอดมันไม่สูงอันนู้นสูงสูงอันนี้ดูดิ โอ้ตรงนี้ใบเยอะแล้วนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาใหม่ เดี๋ยวไปทำอาหารเสร็จก่อนแล้วค่อยมาให้อีกรอบหนึ่ง มาทีนี้ก็มาหา มันฝรั่ง โอ้ยดูดิ มันเหี่ยว <laughs> ไม่ได้รดน้ำเพื่อนๆนะ ดูนี่ มันยังไม่แก่จัดหรอกยายหาเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ไปทำเฟรนช์ฟรายให้หมื่นเขาจะกินเฟรนช์ฟรายวันนี้ โอ้ย รดน้ำก็เอาไม่อยู่เลยเพื่อน ปีนี้ก็คงไม่โตหรอกมันฝรั่งอะเพราะว่า มันแล้ง ดูดิเนี่ย เล็กๆเอง ยังไม่โตเลย เนี่ยอย่าเพิ่งขาดเด้อ กลบไว้ก่อน วันก่อนที่ยายขุดเอารอบๆนั้นมันอยู่ใกล้ๆมะเขือเทศไงเพื่อนๆใกล้ๆมะเขือเทศมะเขือเทศมันรดน้ำบ่อย มันก็เลยโต แถวนี้มัน โอ้ยดินโอ้ยดินนู่นนี่ ยังเล็กๆอยู่เลย ขาดแล้วเอาไป สงสัยได้ไปหาตรงที่รดน้ำไอ้นั่นละมั้ง ไหนล่ะ ไหนล่ะ จะเอามีดก็กลัวไปโดนอันอื่น มีคนถามว่าวันนั้นไม่เอาเสียมขุด มันฝรั่งมันยังไม่ได้ เราแค่เลือกเอาหัวใหญ่ๆเฉยๆ เอาเสียมขุดมันก็ไปหมดนะ โอ้ย ดินแข็งมากเลย อันเล็กๆก็เอาไป เดี๋ยวรอให้ต้นมันตายก่อนเด้อ ยายจะขุดจริงๆจังๆให้ดู อันนี้แค่มาเล็มๆเอาไปกินก่อน ร่องนี้ปลูกทิ้งดูนี่ หักทิ้งเสียดายนะ ลูกเล็ก อันนี้ปลูกทีหลังนะเนี่ย ถ้ารดน้ำมันดีๆมันก็ใหญ่อยู่ แต่อันนี้ปลูกธรรมชาติ โอ้ สองอันนะเนี่ย สองอัน พอแล้วแหละ กินมื้อเดียวเอง เฟรนช์ฟรายจากมันฝรั่งสดๆ จากต้น โอ้ย ขาดหรือยัง โอ้ย ไม่ขาด กลบไว้ กลบไว้ เอามะเขือเทศด้วย เขาจะกินมะเขือเทศสลัดด้วย มะเขือเทศนี่สุกแต่ลูกเล็กนะ ลูกใหญ่ยังไม่สุก แต่ก็ดีเหมือนกันแหละ สุกไม่พร้อมกันก็ดีจะได้ ไม่ต้อง ถ้าพร้อมกันก็กินไม่ทัน ไป อยู่ในบ้านมั่งแล้วมะเขือเทศ เดี๋ยวยายไปเก็บไข่เนาะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินให้แฟนกินก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ ไข่วันนี้ขาดไปฟองหนึ่ง แต่ว่าแฝดฟองหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้เจอไข่แฝดบ่อย ขาดไปฟองหนึ่ง ประท้วงยายมั้ง ไม่เปิด เปิดทีก็วิ่งเข้าสวน เปิดทีก็วิ่งเข้าสวนเพื่อนๆ ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวเดียวนี่ ชอบวิ่งเข้าสวน สองตัวนั้นเขาอยู่กันสองคน <laughs> เพื่อนๆ ไปทำกับข้าวกินก่อน นี่ เก็บผลไม้ด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวไปทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเก็บต่อ คลิปเก็บมีอีกต่างหากนะคะ เก็บไปทำแยมเนาะ ลืมได้กลับมาใหม่อีก มาเอาหอมแดง นี่ยายเขาเลือกก่อนเด้อ เอาไปใส่สลัด ไป แค่นี้แหละ โอ้ โดนไข่แตกนี่นะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะทำมะเขือเทศสลัดไม่ทำแล้ว เพราะว่านี่ยายไม่รู้ว่าแฟนยายเอาบีทรูทออกมาจากตู้แช่แข็งนะ สลัดสดๆ หมดแล้วก็มากินที่แช่ไว้เนาะ เดี๋ยวจะทำบีทรูทสลัด เดี๋ยวหั่นมันฝรั่งก่อน ส่วนอันนี้ต้มถั่วลันเตาที่เก็บเมื่อวาน ตั้งกระทะรอทอดเฟรนช์ฟราย เนี่ย ปอกเสร็จแล้วก็หั่นหั่นหั่น เสร็จแล้วก็ทอดเลย เฟรนช์ฟรายเยตาไม่เหมือนใคร ในระหว่างรอก็ไปทำสลัด ไม่มีอะไรมาก เกลือพริกไทย น้ำตาล น้ำส้มสายชู แค่นั้นแหละ หอมใหญ่ ผักชีลาว โคเลโคเล หั่นบีทรูทใส่จบ อันนี้จะหั่นยังไงก็แล้วแต่เรานะคะ ของปีที่แล้วแช่ไว้ ยามที่เราไม่มีสลัดเราก็กินอันเนี้ยเห็นไหมสลัดมันขาดช่วง ถึงไม่ขาดช่วงเราก็ไม่สามารถที่จะกินสลัดทุกวันทุกวันเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นสลัดอย่างอื่นด้วย กรอบนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องบางคนเขาทอดแล้วผักแล้วมาทอดอีกโอ้ยยายไม่เอาเด้อไม่ใช่นิสัยยายยายพระที่เดียวพรวดพลาดพืบเลยนี่ทอดไข่เจียวเอ้ยไข่ดาวเดี๋ยวจะให้ดูไข่แฝดอันนี้ไม่แฝดนะคะอันนี้แฝดทำยังไงจะให้เห็นแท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 นนี่ <laughs> เห็นไหมแฝดได้แล้วนี่เสร็จแล้วเพื่อนๆดูอาหารจานนี้ ดูเอาเอ้ยอาหารมื้อนี้นะคะ ไม่ใช่จานนี้ มีอะไรมั่งที่ไม่ใช่ของเรานะมีอะไรมั่งที่ไม่ใช่จากสวนเราเอาปากกามาวงดูสิดูสิว่าอะไรมั่งไม่ใช่จากสวนเรา ไป นี่ บีทรูท ผักชีลาว หอมแดง เครื่องปรุง ซื้อ น้ำเชอร์รี่ผสมเคอร์เรนต์สีแดง ถั่วลันเตา มะเขือเทศ ไข่ เฟรนช์ฟราย ชิมเฟรนช์ฟรายให้ดูหน่อย โอ้ย ร้อน ไป แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ตาด้วยนะคะ